ทรัพย์สินทางปัญญาหรือ intellectual property แบ่งออกเป็น เจ็ด หัวข้อด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องหมายการค้าหรือ trademark สอง ลิขสิทธิ์หรือ copyright สาม สิทธิบัตรหรือ patent สังเกตนะคะ หัวข้อไหนที่กฎหมายบังคับว่าต้องจดทะเบียนจึงจะมีผลคุ้มครองทางกฎหมายนั้น จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปดินสอและกระดาษค่ะ บ่งบอกว่าเครื่องหมายการค้าต้องจดทะเบียนจึงจะได้จึงจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย รวมถึงสิทธิบัตรด้วยก็เช่นกันนะคะ ต้องจดทะเบียนจึงจะมีผลคุ้มครองทางกฎหมายค่ะ สี่ ความลับทางการค้าหรือ trade secrets ห้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ geographical indication หก แบบผังภูมิวงจรรวม หรือ layout design of integrated circuit และ เจ็ด การให้ความคุ้มครองพันธุ์พืช หรือ protection of plant varieties สังเกตนะคะ ทั้ง หก และ เจ็ด ใน สอง หัวข้อท้ายนี้ กฎหมายบอกว่าต้องจดทะเบียนเท่านั้นจึงจะได้รับการคุ้มครอง ทั้งแบบผังภูมิวงจรรวมและการให้ความคุ้มครองพันธุ์พืชค่ะ นักศึกษาจำได้ไหมคะ ใน เจ็ด ประเภทนี้มีกี่ประเภทที่กฎหมายกำหนดให้ต้องจดทะเบียนจึงจะได้รับการคุ้มครองคะ มาดูความหมายกันนะคะ ทรัพย์กับทรัพย์สินตามกฎหมายไม่เหมือนกันนะ ทรัพย์หมายถึงวัตถุที่มีราคาและอาจถือเอาได้ ต้องมีรูปร่างเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าทรัพย์สินเนี่ยรวมถึงวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง แต่ถ้ามีราคาก็เรียกว่าเป็นทรัพย์สินค่ะ ดังนั้นความหมายของทรัพย์สินจะกว้างกว่าคำว่าทรัพย์นะคะ ปัญญาหมายถึงการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์ของมนุษย์ เมื่อนำคำว่าทรัพย์สินกับปัญญามารวมกันแล้ว จึงหมายถึงผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นและสร้างสรรค์ของมนุษย์นั่นเองค่ะ เครื่องหมายการค้านะคะ เครื่องหมายหมายถึงภาพถ่าย ชื่อ ข้อความ ตัวเลข หรือรูปทรงของวัตถุ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างมารวมกันนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสินค้าเพื่อแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของว่าเครื่องหมายการค้านั้นแตกต่างจากสินค้าอื่นนะคะ ประเภทของเครื่องหมายการค้ามีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกัน หนึ่ง เครื่องหมายการค้านะคะ ให้เรานึกถึงรองเท้าโอนิซึกะ หรือผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าของ รีวาย นะคะ ทั้งสองตราสินค้านี้ก็ถือเป็นเครื่องหมายการค้าประเภทที่หนึ่งนะคะ เครื่องหมายบริการก็อย่างเช่น ร้านกาแฟ คาเฟ่อเมซอน หรือว่าการให้บริการบนหน้า Facebook นะคะ แบรนด์ของคาเฟ่อเมซอนกับ Facebook ก็ถือเป็นเครื่องหมายบริการ สาม เครื่องหมายรับรองนะคะ เช่น เครื่องหมายฮาลาลที่บ่งบอกว่าชาวมุสลิมสามารถรับประทานได้นะคะ หรือ ไอ เอส โอ มาตรฐานการวัดคุณภาพขององค์กรนะคะ ซึ่งตัวล่าสุดก็ ไอ เอส โอ สาม สี่ร้อยหนึ่ง สองพันสิบแปด เป็นต้นนะคะ สี่ค่ะ เครื่องหมายร่วมคือการที่หลายสาขาของบริษัทนั้นเนี่ยมารวมกันนะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ย่อยมารวมกันเป็น กลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ อาทิเช่น โออิชิกรุ๊ปนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องดื่มชาเขียว อาหาร โออิชิบุฟเฟ่มารวมกันเป็นโออิชิกรุ๊ป เรียกว่าเป็นเครื่องหมายร่วมนั่นเองค่ะ การได้มาซึ่งเครื่องหมายการค้านะคะ มีอยู่สองประเด็นด้วยกัน คือหนึ่ง ต้องเกิดจากการจดทะเบียน และสอง ต้องเกิดจากการใช้เครื่องหมายการค้าจริงนะคะ ดังนั้นผู้ที่ยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเป็นรายแรก แต่ไม่ได้ใช้จริง หรือไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวจริง ย่อมมีสิทธิ์ด้อยกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของตัวจริง สรุปก็คือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของตัวจริง หรือใช้เครื่องหมายการค้ามาก่อนเนี่ย มีสิทธิ์ฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนของผู้ที่ไม่ได้ใช้เครื่องหมายการค้าได้นะคะ แล้วก็ถ้ากรณีที่ไม่มีข้อพิพาทใดๆนะคะ คนที่จดทะเบียนก็ย่อมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ในการที่จะเรียกให้ผู้ละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ ดังนั้นถ้าไม่มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากการละเมิดได้ นะคะ ถ้าจดทะเบียนแล้วนะคะ ก็จะมีอายุความคุ้มครองทางกฎหมาย สิบ ปี นับแต่วันที่ยื่นขอจดทะเบียนนะคะ และสามารถต่ออายุได้ทุกๆ สิบ ปีด้วยค่ะ ลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว exclusive right นะคะ เป็นสิทธิ์ที่เจ้าของผลงานสร้างสรรค์ เมื่อสร้างสรรค์มาแล้วกฎหมายย่อมคุ้มครองทันทีโดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่หลากหลายประเภท มี เก้า ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านงานวรรณกรรม นาฏศิลป์ศิลปะนะคะ ดนตรีต่างๆ อาทิเช่นการแต่งตำรา การคิดท่าเต้นนะคะ ภาพถ่าย การแต่งเพลง หรือเกี่ยวกับพวกด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นประเภทของลิขสิทธิ์นะคะ โดยการได้มาลิขสิทธิ์นั้น ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานได้มาโดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน กฎหมายก็ให้การปกป้องคุ้มครองสิทธิ์แล้วนะคะ ซึ่งลิขสิทธิ์นั้นการได้มาเนี่ยก็จะเกิดอยู่สองแบบด้วยกัน คืออาจจะเป็นงานที่ริเริ่มขึ้นมาใหม่เลย ไม่เคยประกบพบเจอบนโลกใบนี้ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นของใหม่ก็ได้ แต่เกิดจากการสร้างสรรค์โดยมี จุดความคิดของผู้อื่นมาเป็นตัวตั้งต้นเริ่มต้นการผลิตงานของตนเองนะคะ จะใหม่ก็ได้หรือไม่ใหม่โดยยึดความคิดคนอื่นมาสร้างสรรค์งานของตนเอง แต่สำคัญคือต้องมีการแสดงออกทางความคิดถึงจะเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะ ผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็อย่างเช่น ข่าวประจำวัน ข้อเท็จจริงข่าวสารต่างๆ รวมถึงกฎหมายด้วยนะคะ ไม่ถือเป็นลิขสิทธิ์นะคะ เมื่อมีการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาแล้วนะคะ กฎหมายจะคุ้มครองทันที โดยคุ้มครองตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์ผลงาน และยังคุ้มครองต่อไปอีก ห้าสิบ ปี นับแต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานเสียชีวิต แต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปดูรายละเอียดด้วยนะคะ มันจะมีข้อปลีกย่อยบางประการ เช่นกรณีที่ผู้สร้างสรรค์ไม่ระบุชื่อใช้นามแฝง ก็จะมีอายุคุ้มครองแค่ ห้าสิบ ปีนับแต่สร้างสรรค์ผลงาน หรือกรณีของงานศิลปะประยุกต์จะมีความคุ้มครองแค่ ยี่สิบห้า ปี อันนี้ก็ต้องไปศึกษารายละเอียดปลีกย่อยกันเพิ่มเติมอีกทีค่ะ สิทธิบัตรนะคะ คือการไปจดทะเบียนเพื่อให้ได้รับหนังสือสำคัญที่ออกให้ในการคุ้มครองด้านการประดิษฐ์แล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ สังเกตนะคะ จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน คือด้านการประดิษฐ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ โดยการไปยื่นขอหนังสือขอคุ้มครองเนี่ย เราจะต้องมีการเปิดเผยรายละเอียดของการประดิษฐ์และการออกแบบเนี่ยให้สมบูรณ์ ชัดแจ้ง และเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด เพื่อที่สังคมจะ จะ จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในทาง ในทางอุตสาหกรรมนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าในประเภทของสิทธิบัตรสามประเภทนี้จะแบ่งออกเป็นสองหมวดด้วยกัน ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยจะเป็นหมวดเกี่ยวกับเรื่องของการประดิษฐ์ ส่วนข้อสามเป็นหมวดเรื่องของการออกแบบ การประดิษฐ์นะคะจะแบ่งออกเป็นหนึ่งสิทธิบัตร สิทธิบัตรตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการมีอยู่สองประเภทย่อย คือประดิษฐ์ขึ้นใหม่ กับประดิษฐ์ที่สูงขึ้น ประดิษฐ์ขึ้นใหม่ก็อย่างเช่นกังหันน้ำชัยพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ กับประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เช่นการประดิษฐ์หลอดไฟที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยนะคะ กับบุคคลชำนาญในระดับสามัญมาก่อน ซึ่งสิทธิบัตรประเภทนี้เนี่ยเมื่อประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้นะคะ ส่วนอนุ อนุสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ไม่สูง มีการปรับปรุงเพียงแค่เล็กน้อย ที่เห็นได้ชัดก็คือการที่เราเข้าร่วมแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ของอาชีวะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมามักจะเป็นเทคนิคที่ไม่สูงนัก เราก็จะไปยื่นขออนุสิทธิบัตรกัน สังเกตนะคะว่าในประเภทที่หนึ่งกับสองเนี่ยการประดิษฐ์จะเน้นการคุ้มครองสาระสำคัญภายใน แต่ถ้าเป็นประเภทที่สามการออกแบบผลิตภัณฑ์จะเป็นการคุ้มครองความสวยงามภายนอก เป็นการออกแบบเพื่อดึงดูดผู้ชมให้ลูกค้าเนี่ยสนใจตกลงซื้อผลิตภัณฑ์ของเขานั่นเองนะคะ เมื่อมีการยื่นขอจดทะเบียนสิทธิบัตรแล้วไม่ว่าจะเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งในสามนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็นผู้ทรงสิทธิบัตร ในการที่จะใช้ผลิตหรือขายได้ แล้วก็ใครที่นำไปใช้ไปกระทำการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ก็จะถือเป็นการละเมิดสิทธิบัตร นะคะ ก็จะถูกฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทน แล้วก็แต่ละประเภทก็จะมีอายุความต่างกันตามที่ปรากฏบนจอนะคะ สิทธิบัตร ยี่สิบ ปี อนุสิทธิบัตร หก ปี และการออกแบบ สิบ ปีค่ะ ความลับทางการค้านะคะ มีความหมายแยกเป็น สาม ประเด็นด้วยกัน หนึ่ง ต้องเป็นข้อมูลทางการค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก สอง เป็นข้อมูลที่มีมูลค่า และ สาม ค่ะ ยังคงเก็บรักษาข้อมูลเป็นความลับอยู่นะคะ โดยผู้ที่เป็นเจ้าของความลับทางการค้าเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตให้บุคคลใดใช้สิทธิ์ในความลับทางการค้า โดยจะจ่ายค่าตอบแทนหรือไม่ก็ได้นะคะ เป็นสิทธิ์ของเจ้าของนะคะ โดยที่ จะมีประโยชน์ทางด้านการเงินอย่างไร ความลับทางการค้าสามารถนำไปเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ หรือเป็นหลักประกันในการชำระหนี้กับธนาคารได้ด้วยนะคะ ความลับทางการค้าโอนแก่กันได้ จะทางนิติกรรมหรือโดยมรดกก็ได้นะคะ แล้วก็มีอายุความคุ้มครองตราบเท่าที่ยังเป็นความลับอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนค่ะ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ สิ่งบ่งชี้ก็หมายถึงสัญลักษณ์หรือสิ่งที่ใช้แทนแหล่งภูมิศาสตร์ เพื่อบ่งบอกว่าสินค้านั้นเนี่ยมาจากแหล่งภูมิศาสตร์ใดนะคะ โดยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็จะแบ่งเป็นประเภทโดยตรงกับโดยอ้อม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยตรงก็เช่น ไข่เค็มไชยานะคะ รู้ทันทีเลยว่ามาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้โดยตรง โดยอ้อมก็จะมีลักษณะเป็นเชิงสัญลักษณ์ เช่น รูปดอยสุเทพเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รูปหอไอเฟลเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ โดยผู้ที่เป็นเจ้าของไม่ใช่เป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ถือว่ากลุ่มชุมชนที่เป็นผู้ผลิต ในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์นั้นเป็นเจ้าของนะคะ ดังนั้นคนที่อยู่แหล่งอื่น อยู่นอกแหล่งภูมิศาสตร์นี้จะไม่สามารถผลิตสินค้าโดยใช้ชื่อแหล่งภูมิศาสตร์เดียวกันมาแข่งขันได้ เช่นอยู่จังหวัดเลยจะมาผลิตไข่เค็มไชยาก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ตัวต่อมาค่ะ แบบผังภูมิวงจรรวมนะคะ มีความหมายประกอบด้วยคำว่าแบบวงจรไฟฟ้าที่ออกแบบขึ้นมานะคะ กับตัวชุดหน้ากากหรือแผ่นบังนะคะ รวมทั้งแบบวงจรและชุดหน้ากากประกอบกันแล้วก็จะกลายเป็นแบบผังภูมิวงจรรวมนะคะ ซึ่งแบบผังภูมิวงจรรวมนี้อาจจะเกิดจากลักษณะที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเองยังไม่เป็นที่รู้จักก็ได้ หรืออาจจะสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่จากสิ่งที่รู้จักกันทั่วไปมาทำการจัดวางใหม่ก็ได้ มีอยู่สองแบบนะคะ คือคิดขึ้นมาเองกับนำสิ่งที่มีอยู่แล้วมาจัดวางสร้างสรรค์ใหม่ โดยการจะได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายจะต้องเกิดจากการจดทะเบียนเท่านั้นนะคะ ถ้าจดทะเบียนเป็นแบบผังภูมิวงจรรวมเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายถึง สิบ ปี แต่ทั้งนี้ก็ไม่เกิน สิบห้า ปีค่ะ การให้ความคุ้มครองพันธุ์พืชนะคะ ที่มีลักษณะพันธุกรรมหรือลักษณะทางพฤกษศาสตร์ที่ต่างจากกลุ่มอื่นในพืชเดียวกัน เป็นกฎหมายที่ออกมาใหม่ เนื่องจากว่ากฎหมายสิทธิบัตรเดิมเนี่ยไม่ได้ให้ความคุ้มครอง พืชและสัตว์ จึงจำเป็นต้องออกกฎหมายในการให้ความคุ้มครองพืชและสัตว์พันธุ์พืชขึ้นมานะคะ ซึ่งมีลักษณะก็คือเป็นการให้สิทธิประโยชน์ในการรับรองสิทธิให้กับเกษตรกร รวมถึงเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมนะคะ กฎหมายตัวนี้ร่างขึ้นมาป้องกันเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุน รวมถึงการพันธุ์พืชตกไปอยู่ในมือของของประเทศอื่นด้วยนะคะ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือพันธุ์พืชใหม่กับพันธุ์พืชพื้นเมืองและพันธุ์พืชป่า ดูตัวแรกก่อนนะคะ พันธุ์พืชใหม่เนี่ยเกษตรกรที่ คิดค้นพันธุ์พืชใหม่จะต้องนำไปจดทะเบียนนะคะเพื่อรับรองสิทธิ์ของตนเองในการที่จะเป็นผู้ผลิตในการเพาะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ก็จะเสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในจุดนี้ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีของพันธุ์พืชพื้นเมืองและพันธุ์พืชป่าสังเกตนะคะถ้าเป็นพันธุ์พืชพื้นเมืองสีแดงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสององค์สององค์ประกอบย่อยคือพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปกับพันธุ์พืชพื้นเมืองเฉพาะถิ่นนะคะมาดูตัวล่างสุดก่อนเพราะว่าพันธุ์พืชพื้นเมืองเฉพาะถิ่น เท่านั้นที่ต้องจดทะเบียนพันธุ์พืชพื้นเมืองเฉพาะถิ่นก็คือพันธุ์พืชที่มีอยู่ในเฉพาะชุมชนใดชุมชนหนึ่งภายในประเทศไทยและไม่เคยจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่มาก่อนนะคะตัวนี้กลุ่มบุคคลชุมชนในท้องถิ่นนั้นก็รวมกลุ่มกันมายื่นขอจดทะเบียนก็ถือเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมร่วมกันเฉพาะถิ่นด้วยนะคะ ส่วนอีกสองตัวนั่นก็คือพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปกับพันธุ์พืชป่าตัวนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องทำการจดทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนตัวนี้กฎหมายให้การคุ้มครองโดยผลของกฎหมายทันทีมาดูความหมายกันนะคะพันธุ์พืชพื้นเมืองเนี่ยหมายถึงพันธุ์พืชที่ถือกำเนิดขึ้นมาในประเทศไทย แล้วก็ใช้ประโยชน์กันอย่างแพร่หลาย แต่ถ้าเป็นพันธุ์พืชป่าเนี่ยถือกำเนิดในประเทศไทย ก็จริงแต่ว่าเป็นการกำเนิดตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้นำมาเพาะปลูกกันอย่างแพร่หลายนะคะตัวนี้ก็จะเป็นความหมายของมันซึ่งสองตัวนี้พันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปกับพันธุ์พืชป่าไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนย้ำนะคะไม่ต้องจดทะเบียนค่ะกฎหมายคุ้มครองทันที นะคะโดยถ้าเอาพันธุ์พืชเหล่านี้นะคะไปทำการหารายได้เนี่ย ประโยชน์ที่แบ่งแบ่งกันผลประโยชน์ที่ได้มาจากการไปขายพันธุ์พืชเราทั้งพันธุ์พืชพื้นเมืองกับพันธุ์พืชป่าที่ไม่ได้จดทะเบียน ก็ให้นำรายได้เหล่านั้นเนี่ย เข้าสู่กองทุนคุ้มครองพันธุ์พืชเพื่อใช้ในการอนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์พืชต่อไป ซึ่งกฎหมายตัวสุดท้ายเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นการสนับสนุนให้มีการส่งเสริมคิดค้นปรับปรุงพันธุ์พืชใหม่อยู่เสมอ และยังเป็นการรวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรชีวภาพและการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรอย่างยั่งยืนด้วยนะคะซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญมากที่พวกเราชาวไทยจะต้องให้ความคุ้มครองทรัพยากรของประเทศของเรานะคะซึ่ง พันธุ์พืชเหล่านี้นะคะก็จะมีอายุความคุ้มครองอยู่ที่ระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแต่พันธุ์พืชแต่ละชนิดค่ะ อย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะเพราะล้อที่หมุนอยู่เสมอย่อมไม่ขึ้นสนิม